สวัสดีค่ะวันนี้ครูสไตล์นะคะ มาปักสมออยู่ที่อุทยานศรีสัชนาลัยนะคะ จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นจังหวัดสุโขทัยนะครับอยู่ที่อำเภอศรีสัตเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับศรีสัตจะมีสองอุทยานเนาะมีอุทยานแห่งชาติกับอุทยานประวัติศาสตร์ตอนนี้ตอนนี้คือ อุทยานแห่งชาตินะครับมีที่กางเต็นท์เยอะมากเลย นะครับก็วันนี้เรามาเย็นหน่อยเนาะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะมากตอนนี้
ใช่ถึงประมาณบ่ายสามค่ะวันนี้
ครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกละเดี๋ยวเย็นนี้เราดูแค่บรรยากาศคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาอาจจะพาเดินนะครับ ไปทั่วๆเนาะแล้วก็ห้องน้ำคงเป็นพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะพาไปดู นี่นะครับ ตอนที่เรามานะครับนู่นเลยเราขี่รถมากันอีชายป่าตรงนู้นนะครับแล้วก็ขี่วนรถเราสามารถขี่วนได้ตลอดเลยนะครับเนี่ยตรงชายเขาตรงเนี้ยวนได้ตลอดเลยตรงนู้นเป็นเป็นเป็นที่ทำการนะครับ ถ้าสมมุติจะพาเด็กๆมาเข้าค่ายมาอะไรเงี้ยก็จะมาอบรมกันตรงนี้นะครับแล้วก็ขี่วนมาวนมาตรงนี้อีตรงข้างๆนี้ที่เห็นอยู่นี่คือมีคน กางเต็นท์อยู่เนี่ยสามารถกางได้หมดเลยนะครับ จากถนนนะครับถ้าข้ามมาฝั่งฝั่งทางกล้องที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะกางเต็นท์ได้แต่ไปอีกฝั่งตรงข้ามก็จะกางเต็นท์ได้เหมือนกันแต่ว่าที่มันจะออกไหลๆนิดนึงมันจะเป็นลำธารครับ รอบๆนี้เป็นลำธารหมดเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นป่าหญ้าแล้วก็จะเป็นเนี่ยภูเขาติดตีนภูเขานี่เป็นลำธารหมดเลยวิวฝั่งอีฝั่งเนี้ยสวยครับเห็นไหมครับมีภูเขาสวยๆเลยเรากางเต็นท์กันตรงนู้นนะครับตรงนู้นเลย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรกินแล้วครับเพราะตอนนี้เย็นละเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกซะก่อน
เคยไปกางเต็นท์ก็คือเต็นท์แบบนี้แหละลูกเสือแค่นั้นแหละไม่เคย
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งครับห้าโมงเย็น นะครับแต่ว่าพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกละ อุณหภูมิตอนนี้นะครับเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสิบ เจ็ด สิบแปดองศา อ่ะสิบเจ็ด สิบแปดองศาประมาณนี้ครับ ความชื้นค่อนข้างเยอะครับคืนนี้มันค้างหมอกลงเยอะแน่เลย นะครับ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศลานตอนนี้เริ่มเงียบแล้วครับ แล้วก็จะมีเหมือน เหมือนเป็นคนแถวนี้ครับเนี่ยเขามาเตะบอลกันอยู่ตรงนู้นนะครับไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า ตอนนี้พระอาทิตย์ก็รับ รับขอบ เรียกอะไรเดียขอบเข่าไปละ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ นี่คือโซนที่เรากางเต็นท์กันนะครับก็ ข้างหลังเป็นเขาเลยครับทัดจากเขาไปก็จะเป็นลำธารเล็กๆน้ำน้อยครับช่วงนี้น้ำน้อย
บอกให้เข้ามา
เช้านี้ก็อุณหภูมิ เก้า องศา สิบ องศานะครับ ยิ่งสายเหมือนยิ่งเย็นครับ ตอนนี้
หนาวมาก
ตอนนี้เราก็อยู่แถวๆหน้าหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูร้านกันสักนิดนึง ว่าร้านนี้มันอยู่ยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อวานเรามากันเย็นเราเลยไม่ได้คุย ตอนนี้เราอยู่หน้าน้ำตกครับ อ่า อันนี้เป็นน้ำตก น้ำตกน้อยๆ น้ำตกสร้างขึ้นนะครับ ทางด้านขวานะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนู้น ตรงนู้นน่ะเป็นเป็นเป็นส่วนที่เราขับรถมาครับ เห็นไหม สะพานเนี้ย เราขับกันมาเมื่อวานนะครับ แล้วเราก็ขี่ตรงไปทางนู้นนะครับ หรือจะเข้ามาในซอยนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วนหาที่กางเต็นท์ กางเต็นท์นี่มันจะเป็นที่แบบรอบๆนะครับ อ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆ ถ้าสมมุติเรามาจากข้างหลังเนาะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายมาเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปลานหาวนหาที่กางเต็นท์ได้นะครับ หรือว่าเราจะตรงไปทางนู้นก็ได้ครับนะครับ ตรงไปทางนู้นก็ได้นะครับ แล้วเราจะพาเดินวนไปทางนู้นเนาะ โอเค มาที่นี่ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถวนรถ แล้วก็จอดรถแล้วก็กางเต็นท์ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาจ่ายตังค์ทีหลัง จ่ายตังค่ากางเต็นท์ อีจุดข้างหน้าที่เราจ่ายเงิน อันนั้นน่ะเป็นคือจุดเข้าอุทยานนะครับ เออ อีจุดเข้าอุทยานของที่นี่ครับ สามารถปั๊มสมุด
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตของเราได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องมาปั๊มตรงนี้ก็ได้ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเนาะ ทุกที่ก็คือต้องจ่ายตังค่าเข้าอย่างเดียว เราจะมากางเต็นท์มาปั๊มพาสปอร์ตต้องมาอีอุทยานอีที่ทำการข้างใน โอ้ยวิวนี่สวยเดี๋ยวให้ดูวิวนี่ก่อนโอ้ในกล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปเพื่อนๆต่อ จริงๆที่นี่ร้านค่อนข้างสวยครับ ที่กางเต็นท์ก็เยอะครับ เป็นเหมือนสนามฟุตบอล เป็นสนามจอดฮอครับ แล้วก็กางเต็นท์รอบๆได้เลย เสียงเดียวเนาะ มันดังไปหน่อยครับ เราเหมือนเต็นท์เราอยู่ตรงกลางครับ อีต้องหัวนอน นี่ก็คุยกันดังมาก เล่นเกมอะไรกันไม่รู้ทั้งคืน อีตรงอีกฝั่งนึงของเต็นท์พวกเราก็ลองคาราโอเกะครับ ตั้งแต่หัวค่ำยันดึกดื่น เจ้าหน้าที่เดินไปบอกรอบนึงก็เงียบไปได้พักนึง แล้วก็เอาอีกละ เจ้าหน้าที่เหมือนทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ ได้แค่เดินไปบอกดังก็ดังไปอะไรประมาณนี้แหละ อ่ะนี่ครับเพื่อนๆ ถ้าเราจากทางเข้านะครับเราขี่ตรงเข้ามาเรื่อยๆยังไม่เลี้ยวซ้ายตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเนี่ยจะมีป้ายบอกว่า ตรงนู้นคือที่ทำการอุทยานนะครับเราต้องเข้าไปจ่ายตังค่ากางเต็นท์ตรงนู้นนะครับรวมถึงเช่าเต็นท์เช่าที่นอนเช่าอะไรตรงนั้นก็ได้ นะครับ ไปต่อ เดินตรงไปทางนู้นนะครับก็จะเป็นเนี่ยรอบๆเนี่ยจะเป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยครับ สามารถกางได้หมดเลยห้องน้ำ อีส่วนแถวๆนี้นะครับจะมีสองจุด นะครับมีห้องน้ำสองจุดแล้วก็มีอีก ที่เลี้ยวขวาไปข้างหลังนู้นอีกมีอีกจุดนึงนะครับแต่นั้นลานน้อยหน่อย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแผนที่หน่อยนึงครับ อันนี้เป็นแผนที่รวมๆนะครับ ถ้าดูก็คือ เราขี่รถมาจากจุดนี้เพื่อจ่ายเงินค่าเข้าใช่ไหมครับแล้วก็ข้ามสะพานมา แล้วก็จะเป็นสี่แยกที่เรา ให้ดูกันเมื่อกี้ครับเราสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าไปวนหาที่จอดได้เลยหรือจะขี่ตรงมานะครับตรงมาปุ๊บตรงนี้ เป็นส่วนที่เราบอกครับตรงข้ามกับที่ทำการเห็นไหมครับตรงนี้คือที่ทำการอุทยาน แล้วส่วนที่เรา ยืนอยู่เนี่ยที่มีป้ายนี่นะก็จะประมาณนี้ประมาณแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราสามารถขี่มาแล้วเราก็เดินเนี่ยวน เนี่ยสามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยครับทั้งทั้งฝั่งถนนฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งถนนฝั่งนี้อีเส้นเหลืองจะเป็นเป็นน้ำครับ นะเส้นเหลืองๆจะเป็นน้ำแล้วกางได้สองฝั่ง ของถนนเราอาจจะจอดรถฝั่งนี้แล้วมากางฝั่งนี้หรือจอดรถฝั่งนี้แล้วก็ กางเต็นท์ฝั่งนี้เลยก็ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆมาจะได้รู้เนาะ ไปไปกันต่อครับทริปนี้เราคงไม่พาเดินไปดูน้ำตกตัดดาวตัดเดือนนะครับ ยังตัดดาวเนี่ยไปอีกสี่กิโลเดินเท้าครับ ไม่ไหวอันนั้นนะ ถัดจากที่ทำการนิดนึงนะครับจะก็จะเจอร้านค้าสวัสดิการ อ่ะนี่นะครับนี่เป็นร้านค้าสวัสดิการที่เราให้ดูเมื่อกี้ อ่ะโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับมีห้องน้ำจุดนี้ นะครับเราก็วนรถเข้ามาเนี่ยตามถนนนี้ได้เลย ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปครับเราสามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยทั้งซ้ายและขวา นะครับ
ด้านขวาก็จะติด ลำธาร
เดินลงไปดูหน่อยไหม แต่ว่าเรามาเราก็จะกางโซนๆนี้แหละครับ แต่ว่าดูแล้วเรามากันหลายเต็นท์มันไม่น่าพอ เราก็เลยไปตรงนู้น เนี่ยครับโซนนี้เราก็สามารถ แคมปิ้งได้นะครับ เห็นไหมก็จะเป็นลำธาร มาช่วงนี้น้ำน้อยครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน้ำก็จะเยอะกว่านี้หน่อย นะครับ
ค่ะบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ เขาก็จะมีทาง ให้เราเดินเข้าไปนะคะมีบันไดขึ้นไปนะคะ ก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น เดินเท้าขึ้นไปนะคะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เฉลิมพระเกียรตินะคะ ค่ะระยะทางที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ ก็ประมาณ สองกิโลนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงนะคะ นี่ก็เป็นภาพแผนที่ในการเดินนะคะ ใครที่ ชอบนะคะ ก็ ลองมาดูนะคะ
อ่ะเนี่ยครับเพื่อนๆ ถ้าเราเดินวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเจอห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยห้องน้ำที่เราใช้กันเมื่อคืน เราเต็นท์เราก็อยู่โซนนู้นนะครับ บรรยากาศดีครับ โซนนี้รู้สึกเป็นเวิร์กกว้างเหมือนกันครับกว่าจะถึงริมน้ำ ข้างๆนี่คือเป็นเลาะไปเป็นริมน้ำหมดเลยนะครับเนี่ยเลาะตีนเขาเนี่ยเป็นลำธาร ห้องน้ำที่นี่นะครับก็ ดูเก่าๆเนาะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ในห้องน้ำชายเนี่ยมีที่อาบน้ำสองห้อง สุขาสามห้อง มีโถปัสสาวะสักสามอันมั้งถ้าจะไม่ผิดครับ
สีลมเนี่ยเป็นช่องลม เออ มันเป็นช่องลมจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หัน ห้านาที มีอย่างงี้ด้วยเหรอ
เราจะมาให้ดาวกลางกางเต็นท์ที่นี่นะคะเพราะเราก็ให้กันสี่ดาวนะคะ
ครับผมสี่ดาวนี้หักอะไรไปบ้างครับ
หนึ่งดาวนี้หักคะแนนความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่เลยค่ะอันดับแรกเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนแทบไม่ได้เลยค่ะเสียงดังมากเต็นท์ข้างๆนะคะ คุยกัน จริงๆเราโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ไปรอบนึงแล้วนะคะก็เดินมาเตือน สักพักก็ดังอีกสรุป เจ้าหน้าที่ก็คือ <laughs> ไม่ได้เข้มงวดจริงๆนะคะ
ใช่เจ้าที่ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ แต่จริงๆบรรยากาศของร้านเนี่ยชอบนะคะ ชอบมากมันกว้างนะคะ
กว้างและเห็นตีนเขา ผมเป็นคนชอบมองเขาแบบที่เป็นต้นไม้อย่างเงี้ยสวยนะครับ เสียดายครับที่นี่เสียบรรยากาศเพราะเพราะนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราจริงๆนะครับ
จริงๆก็เป็นที่นักท่องเที่ยวเองด้วยแหละค่ะ
โอเคเนาะ เนาะเจ้าหน้าที่ก็คงดูแลไม่ไหวครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวทริปหน้านะครับ เราจะพาไปที่ไหนกันอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ